แต่จะเลือกใช้ตัวไหนก็พื้นฐานตัวเริ่มต้นมามันก็ดีระดับหนึ่งแล้วครับ เพราะว่ามันบวก status ด้วยเห็นไหมสัตว์ขี่ตัวนี้คือตัวแจกฟรีตั้งแต่เริ่มต้น หรือเราจะซื้อกาชาสุ่มก็ได้ครับ สัตว์ขี่และสัตว์เลี้ยงอยู่ในช่องนี้นะครับ กดตัว i ขึ้นมา หรือว่าเราจะซื้อสัตว์ขี่ประจำ patch ของตอนนี้นะครับ คือโพนี่มันสามารถอัพขั้นได้ใช้เหรียญข้างล่างครับลินเซโทเค็นหกร้อยซึ่งหาได้จากแม่ค้า ใช้แต้มฮีโร่ สามพัน ต่อ หนึ่ง เหรียญ สามารถซื้อได้สัปดาห์ละ สามร้อย อัน ทักสองสัปดาห์ได้ หนึ่ง ตัว มันต้องใช้ทั้งหมด สี่ ตัวเพื่อโวเป็นขั้น สาม หนึ่ง กับ หนึ่ง เป็น สอง สอง กับ สอง เป็น สาม เท่ากับ แปด สัปดาห์ประมาณ สอง เดือน นี่คือที่โวนะครับ ใส่ หนึ่ง กับ หนึ่ง รวมกัน มันจะกลายเป็น สอง แล้วก็เอาสองกับ สอง มาใส่รวมกัน มันจะกลายเป็น สาม ในช่องแรกนะครับ พวกเนี้ยฮะ มันสามารถเปิดกาชาได้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้คือสัตว์พื้นฐาน ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไม่เอาตัวนี้ ซื้อ สอง ตัวนี้ก็ได้ครับ ซื้อที่คนนี้เลย ใช้แต้มฮีโร่ซื้อเหมือนกันแต่จะเลือกใช้ตัวไหนก็พื้นฐานตัวเริ่มต้นมามันก็ดีระดับหนึ่งแล้วครับ เพราะว่ามันบวก status ด้วยเห็นไหม